LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะพี่แรมจะพาเพื่อนๆมาปลูกหัวบอนสีที่เราซื้อมาใหม่ค่ะ หัวบอนสีที่เราซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ พี่แรมก็ได้รีวิวไปแล้วเนาะว่ามีหัวบอนสีอะไรบ้างนะคะ พี่แรมก็ซื้อมาจาก Facebook นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นหัวบอนสีที่มีชื่อว่าอิเหนาค่ะนั่นจะเป็นอิเหนาขาวค่ะ เราก็นำมาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอนดำสตูล แล้วก็ช้างเผือกใบบัว แล้วก็ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเพาะไว้ใส่ในนี่นะคะ เราจะมาเพาะใส่ในกระถางใบเล็กนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ พี่แรมก็จะนำบอนสีที่พี่แรมซื้อมาจาก เฟซบุ๊กนะคะ เขาส่งมาให้แล้วเนาะ พี่แรมก็จะนำมาแช่น้ำก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้เขามีการฟื้นตัวค่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้ทำการแช่ไปแล้วเนาะสำหรับวิธีแช่นะคะ พี่แรมจะทำแบบนี้นะคะ พี่แรมก็จะเอาน้ำปูนใสนะคะ ที่เราแช่น้ำปูนใสแล้วก็ได้น้ำปูนใสแล้วนี่นะคะ ก็จะมาเทใส่เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินค่ะ ป้องกันเชื้อราค่ะ จะเทใส่แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมดินนะคะสำหรับการเพาะบอนสีกันค่ะ วันนี้นะคะ พี่แรมก็มีนี่เลยค่ะเพื่อนๆ พี่แรมไปซื้อ นี่ค่ะ ดินปลูกค่ะ อันนี้จะเป็นใบก้ามปูหมักผสมกับมูลไส้เดือนค่ะ อันนี้จะเป็นดินปลูกเหมาะสำหรับการปลูกพืชไม้ผลผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นทุกชนิดเลยค่ะ เพราะว่าในนี้นะคะก็จะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองค่ะ แล้วก็จะมีธาตุอาหารเสริมที่เป็นประโยชน์เหมาะสำหรับการปลูกพืชทุกชนิดค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้จะเหมาะสำหรับบอนสีมากๆเลยนะ อันนี้จะเป็นดินที่เราหมักไว้กับใบมะขามแห้งค่ะ อันนี้เราหมักไว้เป็นเดือนแล้วนะเพื่อนๆนี่ค่ะ การย่อยสลายของเขาจะดีมากเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมา นำดินที่เราซื้อมานี้นะคะ เราก็จะมาเทใส่เลยนะคะ ดินหมักใบก้ามปูเนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาจะมีประโยชน์มากมายเลยนะ เพราะว่าในใบก้ามปูเนี่ยเขาจะมีไนโตรเจนสูงมากค่ะ จะทำให้พืชผักผลไม้ของเรานะคะ ที่เราปลูกลงไปเนี่ย จะทำให้ได้รับสารอาหารมากเลย แล้วก็จะทำให้การเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะ เติบโตไวค่ะ พุ่มใหญ่ใบสวยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ จะเป็นใบก้ามปูหมักกับมูลไส้เดือนค่ะ นี่ค่ะ จะร่วนซุยดีมากนะ แล้วเราก็จะมานำมาผสมใส่กันคลุกเคล้ากันกับใบมะขามแห้งที่เราหมักใส่กับดินไว้แล้วนะคะ เราก็จะหมักใส่กันไปเลยค่ะ พี่แรมก็จะใช้มือเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ ก็จะทำให้ดินนั้นนะคะ เข้ากันได้ดีค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะเวลาที่เพื่อนๆทำเวลาที่เพื่อนๆปลูกเนี่ยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่ามือของเราจะได้สะอาดเนาะค่ะ ก็ได้ปราศจากเชื้อโรคด้วยนะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ โอเค เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำมาใส่กระถางได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะนำหัวบอนสีนะคะ ที่เราแช่ทิ้งไว้ อันนี้จะเป็น บอนดำสตูลค่ะ อันนี้ก็งอกแล้วนะคะ เราก็จะ เอาไปใส่เลย ถ้ากระถางเล็กนะคะ เราก็จะ ให้หัวเขาโผล่มานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ค่ะก็จะให้ปริ่มน้ำนิดนึงนะเวลาที่เรารดน้ำเนี่ยจะต้องเว้นช่องว่างให้กับ น้ำด้วยนะคะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะแยกคัดไว้ค่ะ วิธีการปลูกหัวบอนสีที่เราซื้อมาใหม่นะคะเพื่อนๆอันนี้พี่แรมเนี่ยโชคดีมากนะคะเพราะว่าหัวบอนสีที่พี่แรมซื้อมาเนี่ยเขาจะมีอันนี้ด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะมี นี่ค่ะมีต้นมาให้ด้วยนะ บางอันที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะมีแค่เหลือแค่จอมมานะคะทำให้เราต้องเฟ้นหานะคะ <laughs> ว่าจอมเขาจะอยู่ตรงไหนนะคะแต่ว่าอันนี้โชคดีหน่อยค่ะเพราะว่าเราได้ต้นมาด้วยนะคะอันนี้ก็จะปลูกง่ายนะคะเราก็จะนำลงไปใส่เลยใส่ในดินเลยค่ะ ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็เอาดินมากลบไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเรามี มะพร้าวสับนะคะเราก็เอามาเรียงใส่ด้านบนได้เลยค่ะ อันต่อมานะคะก็จะเป็น ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ ก็จะปลูกเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ลูกไม้ป่าก้านดำที่พี่แรมแช่ทิ้งไว้เนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นหัวบอนสีหัวนี้นะคะเพื่อนๆนี่มีแต่จอมค่ะ ให้เราสังเกตดูนะอันนี้คือก้นของหัวบอนสีนะคะก็จะเป็นเกลี้ยงๆแบบนี้นะ ส่วนข้างๆด้านข้างของหัวบอนสีเนี่ยเขาจะมีเขี้ยวเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะแตกเขี้ยวเยอะเลยส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นจอมสีขาวๆนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คือเขาจะแทงยอดขึ้นมาตรงนี้นะให้เราเอาตรงจอมนี่ค่ะโผล่ขึ้นไปด้านบนนะคะปลูกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็เจาะรูไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็ให้ จอมของบอนสีเนี่ยโผล่ขึ้นมาค่ะ เราก็จะให้เหลือจอมนะคะ คือไม่ให้มิดดินมากเกินไปนะ นี่ค่ะ ก็เหลือแต่จอมไว้ค่ะ อันต่อมานะคะ เราก็จะไปปลูกนี่นะ ก็คือ ช้างเผือกใบบัวค่ะ ช้างเผือกใบบัวที่พี่แรมได้มานะคะ หัวของเขานะจะใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็น่าจะเกิน6เดือนเนาะอายุของเขานะคะอันนี้เราก็สามารถนำไปผ่าหัวบอนสีได้นะคะ แต่ว่าพี่แรมจะนำมาปลูกในตรงนี้เลยนะ แล้วพี่แรมก็จะคัดเอาอันนึงไว้ในการสำหรับผ่าหัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีนะ ให้เราดูสังเกตดูนะคะเพื่อน พี่แรมว่านะนี่นะเราน่าจะทำการ แกะออกแล้วก็ปลูกได้นะเพื่อนๆ พี่แรมจะลองดูเนาะ ก็จะแกะออกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พี่แรมจะลองแกะออกดูนะคะ นี่น่าจะได้เนาะ นี่ ได้3แง่งแล้วค่ะ ก็จะนำไปลงปลูกเลยค่ะ แต่เราน่าจะใส่ดินเยอะกว่านี้นะ เพราะว่า ชิ้นหัวบอนของเขาจะชิ้นเล็กค่ะ แล้วก็จะเอาก้นเขาวางลงค่ะ ให้เหลือจอมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ให้เหลือจอมนิดนึง เผื่อเวลาที่เขาโผล่ยอดขึ้นมาเนี่ย เขาจะได้โผล่ยอดขึ้นมาง่ายๆนะคะ ค่ะ เราก็จะแยกไว้ ให้เป็นหมวดหมู่ค่ะ สำหรับดินที่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะคะ ก็จะเป็นดินที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะ จะเหมาะกับการปลูกพืชมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีสารอาหารเยอะแยะมากมายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวบอนสีเนาะ ตรงนี้ก็จะเหลือจอมไว้ให้เราดูอยู่ค่ะ เราก็นำมาปลูกเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับการปลูกบอนสีวันนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ถามพี่แรมเข้ามานะคะว่าพี่แรมซื้อหัวบอนสีมาจากไหนนะคะ พี่แรมก็ซื้อหัวบอนสีมาจาก Facebook ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ พี่แรมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ เบอร์โทรของคนขายค่ะ แล้วก็จะเป็น Facebook ของคนขายนะคะ เขามีหัวบอนสีเยอะมากค่ะ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าพลาดนะคะ ก็จะได้หัวบอนสีสวยๆแบบพี่แรมแบบนี้นะคะ เราก็มาปลูกกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นช่วง เวลาเกือบ6โมงเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นเวลาที่พี่แรมมาปลูกบอนสีมาเพาะบอนสีแล้วก็จะมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะคะ ช่วงเย็นๆจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากค่ะ เพราะว่าช่วงเย็นนี้นะคะ จะเป็นช่วงอากาศที่ไม่ร้อนค่ะ ก็ทำให้บอนสีของเรานี่ค่ะโตเร็วด้วยนะคะเพื่อนๆ พี่แรมก็ขอขอบคุณคุณที่ส่งหัวบอนสีมาให้พี่แรมนะคะ พี่แรมสั่งไป12หัวนะคะ เขาก็แถมมาให้เนาะ ทั้งหมดเขาก็ส่งมาให้22หัวค่ะ แรมก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับความมีน้ำใจของเพื่อนนะคะ ที่ส่งมาให้ค่ะ เมื่อเราเพาะเสร็จแล้วนะคะพี่แรมก็จะเขียนชื่อไว้เนาะจะเขียนชื่อไว้ด้านข้างนี้นะคะว่าบอนสีต้นนี้ชื่อว่าอะไรแล้วก็วันที่เพาะวันที่เท่าไหร่นะคะเวลาที่เรามาดูว่าบอนสีของเราเนี่ยจะเติบโตขึ้นยังไงนะคะเราจะได้นับอายุเขาถูกต้องค่ะเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราปลูกวันนี้นะเดือนนี้นะแล้วบอนสีของเราเนี่ยจะใช้เวลานานเท่าไหร่เขาถึงจะโตค่ะพี่แรมก็จะได้รู้เนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือบอนสีที่เราใช้หัวในการเพาะนะคะนี่ค่ะ เติบโตดีมากค่ะแล้วก็สวยด้วยนะนี่น่ารักมากเลยค่ะเมื่อเรานำหัวบอนสีมาปลูกเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็รดน้ำค่ะทุกวันค่ะถ้าหากว่าวันไหนอากาศชื้นก็ไม่ต้องรดบ่อยนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเรามาดูแล้วนะคะว่าบอนสีของเราที่เราเพาะใหม่ๆเนี่ยเขาขาดน้ำเพื่อนๆก็ต้องหาน้ำมารดด้วยนะคะนี่ค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคและขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับการปลูกบอนสีที่ทำให้บอนสีของเราโตเร็วงอกเร็วค่ะแล้วก็มีพุ่มใหญ่ใบโตใบสวยค่ะก็ เพื่อนๆก็สามารถเอาวิธีที่พี่แรมทำนี้นะคะไปทดลองใช้ได้นะคะได้ผลยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะที่ชื่นชอบการปลูกบอนสีเหมือนพี่แรมค่ะชื่นชอบการปลูกไม้ฟอกอากาศไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าหากชื่นชอบค่ะวันนี้พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ